แกหนูจะโยนให้ดูจะสวยไหม
<laughs>
ถึงหัวแม่ แม่สิด่ามึงอ่ะ มึงไปเป็นหมาก็หมาไป
ฝนตกเมื่อคืนก็ยังหดอยู่เนาะ
สั่งว่าลูกสาวหน่อยค่ะ
<laughs> โอ้มาอะไรคะ
มามาขุดที่นาค่ะ
เอ้าขุดไปทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช้แมคโครขุดล่ะ
โอ้ยขับยังไม่เป็น
เหรอ <laughs> พี่น้องกลับมาท่านเป็น
พี่อันผีเมื่อวานน่ะผีมันจังชัดพ่ออันนั้นพ่อ ปุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาลูกคอกแม่ปลาลูกคอกก็จะมาไล่พวกนี้ได้ปะ ได้ที่ได้ที่มันเลยว่ะ
ตัวนี้มันเปลี่ยนตัวนี้ออกนะ หน่อยโพด
ตัวนี้เห็นบ่เห็นดอก
มันกินลูกมันบ่
ฝุ่นตัวฝุ่นมันจะเห็นปลาใหญ่
พี่ตัวพี่มันจังเห็นโตไว้
กูจับได้มากูมาปล่อยลงนี่เบิด ไปไต่ยามขึ้น
พ่อปลาพ่อนั่นพ่อ เดี๋ยวจะพึ่งวาง
ให้อาหารปลา ตอนเย็น เบิ่งมันสิมีปลาบ่พี่น้อง มีเบอร์สามตัวบ่เนาะเนี่ยเนาะ
ทายไปทางโลโลปลาผมนี่ตัวใหญ่
ลองเบิ่งแล้วพ่ออยู่ในห้วย เสด็จใส่
พอแล้วพอแล้วปลาบ่มีรักนี่
กินอยู่บ่ กินอยู่บ่ เออจะไปกินเด้อ
มีเบอร์สามตัว ขี้โต
ปล่อยมันไปหา เอาโจกเอาลาบ
โอ้ยมีหลายตัวอยู่ดอกเว้ยปลาดุกปลาคอ ปลาธรรมชาติมาขุนให้เป็นปลาขุนพี่น้อง <laughs>
เอาวันลงให้มันอีก
พอได้ป่นอยู่ดอกพี่น้องบางจะบ่พอได้แกงดอก เบิ่งล่ะ ไปน้ำน้ำเบิดที่ไหนน้อวังหัน ฝนตกสี่มื้อสี่คืนวังหันพี่น้องเมื่อคืนก็ตกมา เมื่อคืนนี่ก็แห้งเด้พี่น้อง ไปอาลาด โคราชเพชรบูรณ์เราที่ไหนบ่นี่
คือยังจับ มานี่ว่าสิไปอีกน้ำมันมาก่อนก็สันได้มาปล่อยหลายกว่านี้อีก
กินน้ำมองปลาซิวมาลงกลาง
เที่ยวกินหัวอาหารว่าเป็น
ป่าธรรมชาติแท้ๆเด้พี่น้อง โอ้ ตัวนี้บ่ธรรมชาติบ่ธรรมดาแล้วนี่สีทองนี่พี่น้องนี่ ว้ายสีทองสีทอง สีทองผ่องอำไพตัวนี้ โอ้ย มีสีทองอยู่พี่น้อง มันลอยมาจังไดนี่ลอยมาจังได นี่ ว้าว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  นี่คนลอยเอามาลงให้บ่นี่
สองสามโลอยู่ เอามาแต่บ้าน ลงลง
ใหญ่แล้วเด้นี่พี่น้องนี่สองสามโลได้อยู่ประมาณนี่ล่ะ
ลงน้ำไว้ แต่เอาต้องซื้อของเขามา
สงสัยเห็นผู้ข่าวว่ะบ่ขึ้นมาอีก <laughs>
คอย ลงมามันจะกินแถวนั้น
ขึ้นอยู่ขอบพักโป้งเหรอพี่น้อง
นิ่นนี่นะยา นิ่นนี่นะกิน
โอ้ ไปขึ้นหลักพุ่น ขึ้นอยู่หลักพุ่นของหันพี่น้อง เบิ่งจะมาทางนี้อีกบ่ มาในเปียงไม่เห็นหน้าในเปียง เอาอาหารมาวานทั้งนี้นะลูก พี่พี่วานมุมพี่มุมพี่ เออ เออพูดวานเข้าไปใกล้ๆพักตก เอาละพอแล้ว ที่เบิ่งป่าสีทองมันจะมาบ่ อยากอายพี่น้อง ปากแดงไม่ลุยอยู่อยากอายมาโชว์
โยนกิน
พูนไปขึ้นอยู่มุมพุ่นพี่น้อง พูนอยู่มุมสุดพุ่น
เออให้เฮียต้องพูดเนาะ
เออ ไปขึ้นอยู่มุมสุดพุ่นพี่น้อง <laughs> โอ้ยเพิ่นอยากอาย
จะดึกไป
มองในงานขึ้นอยู่มุมพุ่นละพี่น้อง โอ้ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นอยู่มุมนั้นอีกว่างั้น เรื่องอารามเลย ไปทางไหนอีกเนาะ ว่าจะให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันใส่จักโลนั่นนั่นคุมมุมอยู่นั่นพี่น้อง อยู่ฟังนั่นละ นั่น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 กำลังเข้าหาไอ้ผักตกน้อยๆกุ้มน้อยๆนั่นพี่น้องเห็นเป็นล่างๆอยู่พี่น้อง นะมองปลาพุดวังหัน โอ้เห็นตัวมันละพี่น้องเห็นตัวละ ประมาณสามกิโลพี่น้อง เลี้ยงไว้เบิ้ง ไว้แย่ง พอคลายเครียดพี่น้อง ปลาสีทอง อ่าพอกันไหมคิดนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแห้งสบายดีสุขสุขคนเด้อ สบายดีครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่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  ปลาสีทองพี่น้องปลาสีทอง